โอ๊ย ที่นี่คือที่ใดกัน
ไก่ทอดจ้าไก่ทอดไก่ทอดแก้วหน้ามา
แม่แก้วหน้าม้า แม่แก้วหน้าม้าโอ้ ทำไม ม้าเจ้าช่างดูประหลาดยิ่งนัก ว่าวล่ะ เจ้าต้องชักว่าวไม่ใช่หรือ ทำไมมันแปลกยิ่งนัก
เอ็งน่ะสิแปลก นี่อินหนังมากไปไหมเนี่ย
ที่นี่คือที่ใด
ก็ตลาดท่ารั้วไง
ท่ารั้ว
ก็ท่ารั้วเชียงใหม่
อโยธยาไปทางใด ไกลหรือไม่
หมายถึง อยุธยาใช่ไหม
อยุธยาหรือ อาจจะใช่ เดินไกลหรือไม่
เอ็งนี่ถ้าจะบ้าจริงนะเนี่ย มันเดินไปได้ที่ไหนนู่นไปขึ้นรถที่บขสนู่น
ข้าไม่เข้าใจ หิว โห นี่คือสิ่งใดกัน ทำไมมันหอมยิ่งนัก
โอ้ แค่ไก่ทอดก็ไม่รู้จัก เอ็งนี่ถ้าจะบ้าจริงๆ เฮ้ย อะ เอาไป
กี่อัดล่ะเดี๋ยวข้ามอบให้
อินจัดเลยนะมึง โอ้ยไม่ต้องหรอกกีองกีอัดอะไรล่ะเอาไปเลยให้สงสารว่ะ
ถึงรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้าเนี่ย ช่างดูประหลาด แต่ภายในจิตใจของเจ้านี้ ช่างงามยิ่งนัก
อืมให้แดกฟรีแล้วยังกวนตีนอีก ไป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 เกะกะคนจะทำงานไปละ ไก่ทอดจ้า ไก่ทอด
ขอบใจนะแม่แก้วหน้าม้า อืม อร่อยเลิศ
ฮัลโหลค่ะ ลูกค้าอยู่อยุธยาใช่ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะรีบกลับไปแพ็คของส่งเลยค่ะ
อยุธยา รอข้าก่อน รอข้าก่อน
โอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะ
แม่หน้าขาวหยุดมาเลยของเจ้าก่อน
โอ๊ยอย่าตามมานะ
รอข้าก่อน รอข้าก่อน หายไปไหนแล้ว หิวก็หิว ไก่ข้าก็หายอีก เจอตัวจนได้ แต่ว่าไป ที่นี่ก็ละไม้คล้ายกับ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บนะพี่
เฮ้ย เงินอยู่ไหน เหล้าหมด กูจะเอาไปซื้อเหล้า
เงินอะไรพี่ฉันไม่มีหรอก วันนี้เพิ่งขายของได้กล่องเดียวเอง
มึงอย่ามาตอแหล ขายของได้เยอะนี่หว่า
เอามานะนั่นมันเงินลงทุนฉันนะ
เอ้าอีลี่ มึงกล้าทำกูเหรอฮะ โอ๊ย เจ็บ
นี่ยังน้อยไปสำหรับคนเยี่ยงเอง หากเองเป็นบ่าวที่เรือนข้า ข้าจักบวยเองให้หลังขาด
มึงเป็นใครวะเนี่ย
ข้าขุนปอบ ทหารศึกมือขวาของท่านขุนหลวง ที่ที่ข้ามา ชายจักมีเมียนักโข แต่ไม่มีชายใด ปล่อยให้แม่หญิงทำงานแล้วรีดไถอัดเยี่ยงเจ้า มันเกินให้อภัย
มึงบ้าปะเนี่ยไปไหนก็ไปปะอีพิมพ์มึงมาดิ
หากเจ้ายังขัดขืนดื้อดึงละก็ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่
ข้ายอมแล้ว อีพิมพ์ มึงช่วยกูหน่อยสิวะ ไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ย
เออสมควรแล้วมึงอ่ะ นี่ผัวใหม่กูเว้ย
หรือเจ้าจะเอาอีกสักยก
นี่คุณ
เป็นหญิง จับมือชายมันไม่งาม
อ๋ออ๋อ แล้วยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะ แล้ว คุณมาจากไหนอ่ะทำไมแต่งตัวพูดจาแบบนี้อ่ะ
ข้ามาจากอโยธยา ข้าจำความได้ว่า ข้ากำลังจะไปล่าสัตว์ แต่ข้าพลัดตกเขา ข้าก็เลยมาโผล่ที่นี่ ข้ายังแปลกใจอยู่เลย
เฮ้ย เหมือนในเรื่องบุพเพสันนิวาสเลยอะ หรือว่า คุณจะหลุดออกมาจากอดีต
อดีต
นางพิมพ์ นางพิมพ์ เอ้า นี่ไอ้หนุ่มเมื่อเช้านี่
แม่แก้วหน้าม้า
เออข้าเอง เล่นตามมันหน่อย
แล้ว มีอะไรหรือเปล่าพี่เอมาหาถึงที่บ้านเลย
มีดิ อ่ะนี่ ย่าส่งมาให้ฉันบอกว่าเป็นภาพของบรรพบุรุษเราให้เอาไปกราบไหว้ชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนท่านแต่ว่ามีข้อแม้ว่าเราสองคนพี่น้องอ่ะต้องเปิดดูพร้อมกันนะดิแต่ฉันไม่เชื่อหรอกแค่ขายไก่ฉันก็รายได้ดีอยู่แล้ว เร็วมาให้แกไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวดีพี่เอ ไหนๆก็มาแล้วอะ ลองเปิดพร้อมกันดูไหม
เออเออก็ได้ รีบๆหน่อยก็แล้วกันจะรีบไปเสียบไก่
เฮ้ย นั่นข้านี่
ใช่จริงๆด้วย ท่านมาจากอดีตจริงๆด้วย
งั้นก็หมายความว่า พวกเองทั้งสอง ก็คือลูกหลานข้าใช่หรือไม่ ว้าว ไม่น่าเชื่อ แล้วข้าจะกลับเยี่ยงไร ช่วยข้าที
เท่าที่ฉันเคยดู ท่านจะต้องลองจับ จับรูปตัวเอง
ช้าก่อน หากเป็นอย่างนั้นแล้วข้ากลับไปได้จริง พวกเองทั้งสอง จงจำไว้ว่า มีผัวทั้งที ต้องมีผัวที่ทำงานหากินเลี้ยงดูพวกเอง หากค้าขาย ก็ต้องมีความสัตย์จริง จักมีแต่ความเจริญ อ่ะ ข้าให้เจ้า เอาไว้ใช้นะ เอาละ ข้าจะต้องไปแล้วนะ
อกอีแป้นจะแตก เหลือเชื่อ พี่เอ รีบเปิดดูดิ ว่าท่านทิ้งแก้วแหวนเงินทองอะไรไว้ เยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่เอ
ให้ซะเยอะเลย ยุคนี้เขาไม่ใช้กันแล้วเว้ย
ฮ่า